เขาใช้คำว่าปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ไม่ใช้คำว่ารักษาราชการแทน เพราะนายภูมิธรรมก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมาย เพราะพ้นจากตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยพร้อมกับแพทองธารตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 แล้ว เขากำหนดว่า รัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่ง ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มาทำหน้าที่แทนให้ดูแลเรื่องสำคัญ เช่น ร่วมประชุมกันเพื่อออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหากมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นวาตภัยอุทกภัยหรือมีเหตุสงครามเกิดขึ้น รัฐมนตรีที่ทำหน้าที่อยู่ไปพลางๆก่อนมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นั้นก็สามารถออกประกาศเรื่องนี้ได้ออกประกาศกฎอัยการศึกออกประกาศใช้กฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินนี่ทำได้เพื่อประโยชน์ด้านความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขากำหนดหน้าที่ไว้อย่างนี้ แต่พี่น้องทั้งหลายก็ด้วยความด้านไง เชื่อว่าตนเองปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี มีอำนาจเท่ากับนายกรัฐมนตรีถามว่าแพทองธารกับนายภูมิธรรมเป็นคนคนเดียวกันใช่หรือไม่ไม่ใช่ แพทองธารเป็นผู้หญิง นายภูมิธรรมเป็นผู้ชายแพทองธารเป็นแคนดิเดตนายกนายภูมิธรรมไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วจะเอาอำนาจอธิปไตยอะไรมายุบสภาใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ที่ผมอธิบายมายาว เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ที่นี่และฟังอยู่ทางบ้านได้เข้าใจว่าสาเหตุที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาวันนี้ไม่ได้รับการปฏิบัติส่งคืนกลับมาเฉยๆเพราะมีข้อขัดแย้งเรื่องกฎหมายและมีข้อขัดแย้งเรื่องความถูกต้องตามระเบียบราชการหรือไม่ ก็คนที่ ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาไม่มีคุณสมบัติ และ มีอำนาจยุบสภาหรือไม่ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ดังนั้นไอ้นายกรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมาย10 คน 11 คนที่ผมไล่มาทั้งหมด เขาจึงยุบสภาได้มีนายกรัฐมนตรีที่ยุบสภาไม่ได้เพราะนายภูมิธรรมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแค่นั้นครับพี่น้องทั้งหลายไม่มีเหตุผลอื่น ใครก็ตามที่จะไปบอกว่า มีการไปเล่น แง่มุมทางกฎหมายไม่ใช่ครับเรื่องเดียวคือที่ยุบสภาไม่ได้ เพราะนายภูมิธรรมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมีเพียงแค่นี้ประการเดียวเท่านั้น ต้องเตือนสตินายภูมิธรรม